หืม หมาล่ำบึก ใน Backroom อย่างนั้นเหรอ ถ้าเกิดใครเคยดู Buff Among Us ในช่องผมไปแล้ว อาจจะบอกว่าเกมนี้มันคุ้นๆเหมือนเกมเดิมมา reskin ฮะ แต่ไม่เกมนี้เป็นคนละเกมครับผม Buff Doge เกมนี้หมานักกล้ามภายใน Backroom ซึ่งจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่ผมอยากเล่นเพราะว่าตัวนั้นนั่นแหละเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเจอมันข้างในนะครับผมแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ สาม เกมฟรีนะครับผมตอนนี้ทุกคนอยู่กับผม karosPPM และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเกมเลยละกันฮะ โอเคอ้าว ไฮ
Is everything okay?
ก็โอเคครับเพื่อน
A door is a hinged or otherwise movable barrier that allows ingress into and egress from an enclosure.
โอ้
The created opening in the wall is a doorway or portal. A door's essential and primary purpose is to
เมื่อกี้กูถามหน่อยเพื่อนมึงจะเอาข้อมูลเรื่องประตูมันคืออะไรมาพูดทำไมอีหอยหลอดกูแปลเหนื่อยเลยทีนี้จงหยุด
We are already dying.
อ่าจ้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 าได้โปรดอย่าทำลูกตาขึ้นอย่างนั้นอีหอยหลอดใครๆก็หลอนขนาดได้กูยังทำคนดูหลอนได้เลยแค่
Wait for me.
ชักลูกตาขึ้น กูไม่รอหรอกเพื่อน ไปละอีหอยหลอดโอ้ยตก
Boo, I'm a ghost.
เออกูเชื่อ
I love lasagna.
เอ้ย ไอ ไอ้นี่เป็ดดิไปพ้น
twenty percent of people say they are hearing voices.
เออ เสียงอะไรก็เหอะ
I think the other door looked more attractive.
ประตูไหนอ่ะ อันนั้นเหรอ
A body decomposes four times faster in water than on land.
กูต้องรู้ไหมไม่ทักทายไม่แนะนำตัวก่อนแล้วว่ามึงเป็นใครมายังไงเนี่ยไอ้ลิง เปรต
What brings you here, traveler?
อ่าต้องการจะซื้อ potion เออ
Wrong door.
การแดงอีกตอนแรกผมรู้นะว่าลิงนี่น่าจะน่ารำคาญฮะแต่ไม่คิดว่ามันน่าจะน่ารำคาญขนาดนี้
You should go straight.
ทางตรงมันไม่มีอะไรเพื่อน
There are a lot more chickens than people in the world. The average person falls asleep in seven minutes.
เออกูรู้
You can't run away from me.
กูพยายามอยู่อย่าให้กูหาอาวุธเจอนะ
A human head remains conscious for around twenty seconds after being decapitated.
โอ้ อืม แล้วถ้าเป็นหัวลิงล่ะเพื่อน
Boo.
บู
Be careful with that thing.
โอเคเดี๋ยวกูจะถือแบบ ระวัง
Someone could get hurt.
นั่นแหละเดี๋ยวกูจะถือแบบระวัง มากๆเลยเพื่อน
If you kill me, you'll just come back as a ghost.
กูไม่เชื่อ
I'm, hey. No more shooting.
เปล่ากูไม่ได้ยิง
K, bye.
เดี๋ยวมึงตายทั้งทีมึงแค่บอกว่าโอเคบายอย่างนั้นเหรออีหอยหลอด มันยังไม่ตายแน่เลยผมว่า
He will kill you.
น่า
I wish I could walk again. I wonder whose fault it is that I can't walk anymore. Because I'm dead.
เปล่าเปล่ากูไม่ได้ทำอะไรผิดเพื่อนไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นสหาย
Being dead isn't fun.
จ้าเสียใจด้วยนะที่จู่ๆมึงตายอ่ะเพื่อนพอดีกูค่อนข้างจะหงุดหงิดกับหน้าตามึงนิดหนึ่งโอเคนะบังเอิญกูไม่ชอบลิงตา
Stop staring at me.
เออก็ได้
It is me. Monkey.
อ่ามองกี้สรุปเองชื่อมังกี้ ใช่ไหม
I will kill you.
กูจะฆ่ามึงก่อนไม่ต้องมาทำตายอย่างนั้นอีหอยละ
I have seen this wall before.
ตกใจโอ้โหต่อยเข้ากับกู ต่อยทะลุกำแพงเหมือนเดิมเลยโดสดอโอ้ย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 
It will be like
ไฟตกใจอีหอยหลอด เจ็บคอเป็นบ้าเลยล่ะเกมนี้
You shouldn't go in there.
เอ อเหมือนกูจะฟังมึงอ่ะเพื่อนโอ้ โอเค
She will not oh. Tell my wife. I love her. Ugh.
ไม่กูไม่รับปากข้อความอะไรทั้งนั้นเพื่อน หมานั่นอยู่ไหน
What a pleasant encounter.
Yes เบอร์เกอร์ไม่ต้องเก็บฮะยิงโดนสไตล์ก็คือจบเลย แล้วไอ้ลิงเนี่ยกลับมาอีกแล้ว
What do you want?
กูต้องการออกไปจากที่นี่เพื่อนกูต้องการอัดคลิปนี้เสร็จกูได้ไปฟาร์มแร็กนาร็อกต่ออีหอยหลอด
Yo mama's so poor, the ducks throw bread at her.
โอเคก่อนหน้านี้ก็คือพอใช้ได้นะจะด่าจะอะไรกูก็แล้วไปฮะแต่รอบนี้เอาแม่กูมาเกี่ยวด้วยเมื่อกี้พูดถึงแม่กูว่าไงนะเพื่อน เมื่อกี้พูดถึงแม่กูว่าไง
Why can't you just let me die?
โอเคจัดไป
Aw. Could you unshoot me please?
อันชุด
It's not fun.
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวจะเลิกทำให้มึงตายก็ได้เพื่อนซึ่งกูไม่รู้ว่าจะแปลเป็นไทยว่ายังไงเลิกทำให้มันตายเนี่ย
Could you massage me?
<laughs> No
My back hurts.
เรื่องของมึงเป็นลิงตายแล้วที่แบบขยันบ่นเหลือเกิน
Else to do.
โอ้ยเอาว่ะอย่างน้อยก็ฟันได้ทีนึงว่ะ โอเค ไอ้ จานแจบ
Oh, never mind, it's just you again.
Doge is an internet meme that became popular.
เอ อกูไม่ต้องการข้อมูลนะ
The text
กูไม่อยากแปลไอ้เป็ด
represent.
ดูดิตัวหนังสือเกินหน้าจอไปหมด
What a pleasant
เอาเวรกรรมชิไปอีกทางก็ได้วะที่ผมไม่เห็นหมาตัวเมื่อกี้ก็เป็นเพราะไอ้ลิงนั่นแหละถ้าเกิดไม่ใช่เพราะมันเอาตัวหนังสือมาขวางหน้าจอผมผมหนีได้สบายละ โอ้แล้วมาอีกทางซะด้วยเอาละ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 เตรียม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 ตัวเตรียมตัวเตรียมตัว เฮีย ต้องตีมันสามครั้งใช่ปะมันถึงจะตาย
Ouch. I got hit. Ah.
ผิดตัวเพื่อนกูขอโทษกูขอโทษ
Help.
โทษทีเพื่อน
This room is scary,
ไม่ตั้งใจจะ ฟันมึงจริงๆนะ
I don't recommend it.
เว้ย แต่ว่าแบบมันอดไม่ได้อ่ะเห็น หมาปุ๊บแล้วรีเฟกมันเด้งตึ้งเลยฟันไปทีนึง
You won't get away.
I wouldn't go in there.
Yes มา โอ้โห ด่าน มีอะไรจะพูดใหม่
I'm handsome, I know.
ไหม
My sprinkler goes like this and comes back like tit. Did you hear that? How did I end up here?
ทำไมมันต้องทำเสียงสปริงเกอร์วะ บางครั้งไอ้ลิงนี่ก็ตลกดีว่ะกูชอบ
Uh.
I'm a helicopter. What?
เออลิงนี่บางทีแม่งตลกดีว่ะชอบชอบชอบบางครั้งกูก็เกลียดมึงบางครั้งกูก็ชอบมึงว่ะ
You are doomed.
เนี่ยอย่างตอนเนี้ยกูเกลียดมึงเพื่อน เอาล่ะก็เดี๋ยวผมพักเกมนี้ไว้เท่านี้ก่อนละกันครับผม
Human,
You killed me.
I expected you.
ใช้ได้
Apologize.
ไม่ เดี๋ยวผมพักเกมนี้ไว้ก่อนละกันครับผม
Yeah.
Still here.
ใช้ได้ฮะแค่เพิ่มลิงที่มาทุกอย่างดีขึ้นโขเลยครับผมเยี่ยม
Still dead.
Obey me.
I'm so tired of dying.
โอเคหมาไม่ตายเอาล่ะไป่ะเกมต่อไปเลยละกันครับผม
Human, your time has come.
Ooh, I'm a ghost now. Since you killed me.
ผ่านเฉยเลย What หมาต่อยผมไปเจอเบอร์เกอร์ โอเคป่ะเกมต่อไปจริงๆละเกมที่สองในวันนี้นะครับผม Horror Noodle ครับมาม่าหน้าสยองขวัญ โอ้แค่ชื่อผมก็ขนลุกเลยวันนี้นอนไม่หลับแน่เลยแต่ไม่ต้องห่วงฮะเช้าแล้วเรียบร้อย <laughs> เออนี่จู่ๆผมก็สลบอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เออผมควรต้องหาอะไรกินก่อนสักนิดนึงละ โอเคเพื่อนจู่ๆมึงเผลอหลับตื่นขึ้นมาก็หิวเลยเนาะกูชัดๆเอาล่ะแล้วสิ่งที่ผมจะต้องมาหากินก็น่าจะเป็นมาม่าสินะ พระเจ้าช่วย ในหม้อมันว่างเปล่าอ้าน่ากลัวเติมน้ำโอเค อืมก๊อกน้ำดูเหมือนจะเสียแฮะผมต้องไปเช็คท่อที่ข้างใต้ไอ้ห้องใต้ดินละ โอเค รับทราบ ฝรั่งคือถ้าเกิดก๊อกน้ำเสียเขาต้องไปข้างล่างเลยอันเนี้ย เอ่อ ยับ อืม น้ำรั่วจริงๆด้วยไม่แน่ผมอาจจะหาของมาซ่อมมันได้เทปเก่าไอ้เพื่อน ฟลิกเทป easy what the โชคดีนะที่ผมมีไฟฉายติดตัวมาด้วยโชคดีและเกินอีหอยหลอดบังเอิญไปไหม โอ้ ประตูดูเหมือนว่าจะถูกล็อกอยู่แล้วก็ดูเหมือนก็ไม่มีใครเงาใครก็ไม่รู้ยืนอยู่หน้าประตูด้วย โอ้ ไฮเพื่อน เอ่อสนใจมาม่ากูเปล่าเอ็งมาไงวะเนี่ย มึงเป็นหนึ่งในพวก คนที่จะเอาของในถุงยังชีพฟรีใช่ไหมฮะ อีหอยหลอดกูไม่แบ่งมาม่ากูหรอกก็ น้ำ เอาวางไว้บนเตาต้มเสร็จแล้วก็เส้นอ่าไหนว่าเส้น มาม่ากูอยู่ไหนเนี่ย เส้นมาม่ากูอยู่ไหนอ่ะ โอ้ <laughs> ทำไมมึงเก็บหุ่นยนต์ทีโพสไว้ในห้องไว้อีหอยหลอดมีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละเอาหุ่นรองเสื้อไว้ในบ้านตัวเองอ่ะ นับเฉพาะคนอื่นฮะผมไม่นับอ้อเกือบลืมไปถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมเพราะช่วงนี้ YouTube ไม่ค่อยจะแจ้งเตือนสักเท่าไหร่กระดิ่งต้องกดแล้วฮะไม่งั้นไม่ได้ดูคลิปเอาล่ะไหนดูซิมาม่าโอ้โหซองโคตรใหญ่เลยถ้าทางจะอิ่มไปยันชาติหน้าเลยแหละแต่จะว่าไปของบ้านเองพวกของยังชีพอาหารแห้งเยอะเนาะสงสัยน้ำท่วมบ่อยฮะแถวนี้ผมอยากขึ้นไปดูชั้นบนก่อนฮะเอาตามตรงแต่ว่าช่างมันครับผมเดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ไว้ในนั้นแล้วรอนะมันต้มเสร็จสักสามนาทีฮะ ไฟดับอีกแหละ ครับ ใครมากรีดร้องในบ้านกูเนี่ยถ้าจำไม่ผิดล่าสุดกูกรีดร้องคนเดียวนี่อย่าบอกว่าเมื่อคืนกูเมาแล้วลืมแบบไปว่าผมพาใครก็ไม่รู้มานอนในบ้านเนี่ยไม่มีอะไรหรอกมั้งไป ต้มมาม่าต่อฮะโอเค น่าจะเส้นสุกแล้วแหละต่อไป เติมไข่ หวังว่าไข่นี่คงยังจะไม่มีปัญหานะเอาละเติมไข่ แล้วก็ ไส้กรอก ใครเคาะประตูวะอีหอยหลอด ฮัลโหลครับ กูจะแดกมาม่าอยู่มารบกวนทำหอยอะไรอีหอยหลอดถ้าเกิดไม่เอาพิซซ่ามาส่งกูจะด่าให้ อ้าวเมื่อกี้เหมือนจู่ๆประตูจะเปิด แล้วผมไปกดปิดทันที อย่าบอกว่ากูทำเกมบั๊กเนี่ย อีหอยหลอด โอ้ อ๋อ อ๋อ มันจะเล่นแบบซีนเดินกลับสินะครับก็ยังถือว่ามีเหตุการณ์อะไรสักอย่างก็คอยยังชั่วหน่อยที่ผม skip มาฮะโอเคทำอันนี้ต่อ คน คนอีกที แล้วก็คนอีกที เอาล่ะที่เหลือก็คือเอาเครื่องเทศใส่ลงไปอ่าเครื่องเทศหัวหอมไอ้นี่ใช้ได้กับอาหารทุกอย่าง มันต้องใช้ด้วยเหรอว่าเพื่อนถามหน่อยเถอะของแค่นั้นมันก็น่าจะครบแล้วนะมีมาม่าน้ำซุปกับแล้วก็ผงซองที่มันให้มาแค่นี้ก็ perfect แล้วเพื่อนฮ่า อืม เกือบสุกแล้ว เอาล่ะเอ่อล้างได้ปะ นบล้างไม่ได้ฮะแต่ก่อนอื่นเพื่อนกินเสร็จแล้วกรุณาล้างจานด้วยนี่หอยหลอดไอ้นี่โสโครกเป็นบ้าเลยกินไม่ล้างใช่อย่าหาทำแบบมันนะทุกคน ผมไม่ครบนะบอกไว้ก่อน ไม่มีอะไรเหมือนเดิมโอเค รอสามนาทีฮะต้องรอสามนาทีจริงๆด้วยนะไม่งั้นไม่สุก โอเคเสร็จเรียบร้อยฉันสามารถกินอันนี้ได้บนเตียงมึงจะเอาขึ้นไปกินบนเตียงอย่างนั้นเหรอไอ้นี่โสโครกจริงว่ะเพื่อนเนี่ยห้องข้างล่างเนี่ยที่กินข้าวเนี่ยห้องครัวเนี่ย อีหอยหลอด ใครเปิดประตูอะไรตรงไหนอีก ถ้ามึงมาละควานกูปามาม่าใส่จริงด้วยเอาเนี่ย น้ำยังร้อนๆอยู่ กูปาใส่ลวกหน้าแตกแล้วบอกก่อน เอาละ Congratulations you made some noodle wasn't so hard was it <laughs> คือ ทั้งเกมมึงมีแค่เนี่ย ให้กูมาต้มมาม่าเนี่ยนะใช้เวลาเป็นสี่นาทีหนึ่งนาทีก็คือไปปิดน้ำข้างล่างฮะอีกสามนาทีคือรอมาม่าสุก สิบเต็มสิบฮะ ทำเหมือนจริงร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเกมที่สมจริงที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลยฮะมันมันจะมีแค่นี้จริงๆเหรอวะลองอีกรอบถ้าเกิดไม่มีอะไรเดี๋ยวผม skip เป็นตอนฉากจบเลยแล้วกันนบฮะไม่มีอะไรใหม่เหมือนเดิมครับผมแค่ไปต้มมาม่าแล้วขึ้นออกมากินบนเตียง เกมต่อไป อ่า เกมสุดท้ายในวันนี้ฮะ Mister White ก็จะน่ากลัวกว่าสองเกมที่ผ่านมาเยอะนิดหนึ่งครับผมแต่ถ้าเกิดอยากจะกลัวน้อยลงให้จินตนาการว่าที่อยู่บนหน้ามันก็คือ อันนี้ไข่ยันยานส่วนที่อยู่บนหน้ามันตรงนี้ก็คือ อ๋อแล้วก็เกมนี้ชื่อ Mister White ฮะเลือกระดับความยากของคน Impossible อย่างนั้นเหรอ Mister White เอาตู้แล้วก็เตียงออกจากบ้านทั้งหมดอ่า ถ้าเกิดอย่างนั้นมันจะไปหนุกอะไรวะมันต้องมีของหน่อยเอา hard ละกันครับผมหลังจากที่ลักพาตัวคุณ Mr. White โยนคุณลงในห้องห้องนอนของห้องหนึ่งของเขา คุณจะต้องไปที่ห้องสีแดง แล้วหาธาตุทั้งห้านี้แล้วเอามันไปวางบนกำแพงเพื่อเปิดมัน หลังจากนั้นฆ่า Mister Red เพื่อเอากุญแจสีแดงแล้วหาอุปกรณ์ที่คุณเจอหลังกำแพงนั่นแล้วเอามาทำลายสิ่งกีดขวางที่กั้นประตูอยู่แล้วหนีออกไปจากห้องนี้แต่จะว่าไปเพื่อน Mister Red เมื่อกี้เตี้ยจังวะอย่าบอกว่าสิ่งที่กูกำลังจะทำนี่ก็คือแบบกูกูจะต้องกระทืบไอ้นั่นแหละเนี่ย แต่ก่อนอื่นฮะผมหันไม่ได้เลยเกิดอะไรขึ้น อ๋อ mouse sensitivity เป็นศูนย์สมพอโอเคหันได้ละ โอ้โหแต่บ้านคุณ Mr. White ทำไมแม่ <laughs> ทำไม สภาพเป็นงี้วะเนี่ย อู้แล้วนี่ Mister Red เหรอเนี่ย เออ เอาละ หาของหา element ทั้งห้าแล้วเอาไปปลดล็อกประตูสีแดง easy ฮะแล้ว Mr. White ดูจากหน้าตาไม่น่าจะน่ากลัวหรอกถ้าเราคิดว่ามีอะไรบางอย่าง ติดอยู่กับหน้ามันไว้ฮะ พอเห็นปุ๊บเราจะขำแล้วก็ตลกทันทีครับผมอย่ากลัวไปแค่จำไว้ว่า Mr. White ก็คือชายที่มีไข่อยู่บนหน้า วิ่งนั่นคืออะไรวะสะดุ้งเลยอีหอยหลอดประเด็นคือมันแก้ผ้าวิ่งเข้ามาหาด้วย มันทำอะไรกูวะเนี่ย ไอ้ Mr. White อ่ะชายชราโรคจิตผิวสีขาวซีด ไอ้ เสียงนั้นคือเสียงอะไร อันนั้นเสียงมึงเหรอมึงพูดภาษาอะไรภาษาปีศาจ Mr. White ไม่ใช่คนแต่มันคือปีศาจผิวสีซีดฉะนั้นกูด่ามึงได้เต็มที่เพื่อนถ้ามึงไม่ใช่คนเผื่อใครไม่รู้ฮะผมไม่ชอบปีศาจไอ้ตกกุดกัดอย่ามันเอ้ยเสียงดังชิบเป้งเลย ผมอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงที่มันได้ยินในหูฟังกูแล้วกัน แม่ไอ้อืม I see you อ๋อภาษาอังกฤษฮะแค่ แค่คอมันมีปัญหาเฉยๆว่าแต่จะว่าไปนี่ขนาด hard ผมยังรู้สึกว่าง่ายเลยเนี่ยถ้าเกิดผมมีเวลาก็จะเอาให้จบเลยแล้วกัน คือตราบใดที่มีตู้ยังไงเราก็รอดฮะผมว่า อยู่ที่ว่าประตู ตู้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 ว้าวเกือบโอ้ ผมกดผิดปุ่มไปกดทั้งฝั่งมาโคเวรกรรมโอเค นะ ผมรู้นะว่ามันวิ่งมาราธอนแบบนี้คือ จุดเด่นของระดับความยาก กาเจ็บแต่มึงวิ่งไวไปเป้าเจอกูปุ๊บกูตายห่านเลยไอ้แล้วมึงมาดิกูเอาส้วมทุบจริงด้วยเอา มา ทางไปประตูเมื่อกี้อยู่ไหนวะเนี่ย ลืมเลยอ๋อนี่ ตู้ข้างๆพอดีเลย โอ้ ไหวพริบระดับฐาน double A ค่อยยังชั่ว แล้วกูมาทำอะไรในห้องนี้เนี่ย No โอเคไป easy ดีกว่า โอ้ อ๋อคือต้องหาของตามเครื่องหมายมันอย่างนั้นล่ะ อีหอยนี่น่าจะยากโคตรเลยอะ เอาล่ะลองลงไปดู ที่นี่ที่ไหน Where is this place? Hello อ่าหวัดดี Mister Red อีหอยหลอดกูลืมเอาสัญลักษณ์มาด้วยเวรกรรม อ่าไชเซอร์ เอาล่ะรอไอ้เตี้ยนั้นเดินผ่านไปก่อนแล้วก็กลับขึ้นไปข้างบน ไปเอาสัญลักษณ์กลับคืนมา โชคดีนะที่เกมนี้มันยังใจดี mark ของให้ อ๋อก็คือให้เอาทุบไอ้ นี่อ๋อ โอ้โหง่ายเลยอย่างนี้ easy อ๋อก่อนอื่นเราก็ต้องปลดล็อกอันนี้ก่อน โอเคแล้วก็เอาของมาใส่อ่าง่าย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 อย่างนั้นง่ายง่ายฮะง่ายโอเคกูก็นึกว่าอะไรนึกว่าต้องหาอาวุธมาประกอบเป็นแบบ ไอ้ห้าอย่างเอาทำมาทีเดียวเสร็จแล้วก็ไปเปิดปลดล็อกของอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดอย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อยโอเคผมรู้แล้วว่าของแต่ละอย่างอยู่ไหนฮะเพราะว่าหาเจอหมดแล้ว โอเคกุญแจเขียว ต่อไปเลื่อยเลื่อยก็น่าจะอยู่ตรงไอ้ทางเดินสุดทางเดินเลี้ยวขวา โอ้ย no โอ้โห no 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 ผมไม่เข้าใจว่า Mister White จะขัง Mister Red ไว้ข้างห้องข้างล่างทำไมวะหรือว่ามันไม่อยากเจอหน้าไอ้ตัวนั่นมันก็เลยขังไว้ข้างล่างแม่มเลยจบปัญหา อ่าไม่น่าครบเลยว่ะ โอ้ยอีกชิ้นหนึ่งอยู่ตรงนี้พอดีเลยเออครบละ ดี ดีกุญแจผมก็เตรียมไว้ละ เออค่อยยังชั่ว เอาล่ะได้โปรด Mister White ถ้าเกิดมึงเดินมาตรงนี้พอดีกูจะโกรธมาก และแล้วครบ อ่าโอ้โห chainsaw กลัวฆาตกรรม Mister White แทนได้ไหมเนี่ย ยินดีด้วยคุณออกจากบ้าน Mister White ได้สำเร็จ เขากำลังมาแล้ว ก็อย่างน้อยก็ไม่เป็นแค่สกรีนบอกว่าคุณหนีออกมาได้แล้วฮะนะอะไรค่อยชั่วฮะ <laughs> ก็ไม่ถือว่าแย่นะก็ยังถือว่าพอเล่นเพลินอยู่ แต่ประเด็นก็คือ บรรยากาศมันน้อยไปนิดนึงครับผมแต่หน้าตา Mister White กับเสียงของมันโอเคเลยครับผมเอาล่ะแต่นั่นก็เป็นทั้งหมดของ 3 เกมฟรีในตอนนี้ครับผมเป็นไงบ้างฮะถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีฮะ